สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC เบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่ กลางบ้านพี่น้อง มาซื้อของ มา ซื้อของกับข้าวกับน้ำยามเช้าพี่น้องไปกิน แล้วก็ เขาก็สิมาขายอยู่นี่คู่มื้อ พี่น้องยามเช้า เมื่อคืนนี้ก็ฝนก็ตกมาหลาย ล้นเติบพี่น้อง ถนนก็สิเป็น หนทาง ก็สิบ่เปียกปานใดพี่น้องตกบ่โดนพี่น้องก็ตก ประมาณ40-50%นี่ล่ะแต่ว่ามันตกบ่โดนพี่น้อง ก็ยามเช้าเขาก็สิมา ซื้อมา อันนี้อยู่นี่พี่น้องนี่หม้องเขาซื้อ นี่ยามเช้านี่ว่าเขามาซื้อมาวางขายอยู่นี่พี่น้อง มาซื้อมาวางขาย หม้องพุ่นก็สิอีกหม้องหนึ่งพี่น้องเอิ้น เขามาซื้อมาขาย แม่ค้าคนก็มาดึงตังดึงตัง มันก็สิมาซื้ออยู่นี่ล่ะพี่น้อง ซื้ออยู่นี่ ก็สิมานี่ล่ะยามแลงยามเช้าพี่น้อง ยามเช้ายามแลงมีอันนั้นอันนี้มีหยังมีหยังเขาก็สิมาขายอยู่นี่ล่ะพี่น้อง หม้องนี้ก็สิเป็นร้านค้าพี่น้องร้านค้า ของ น้องเองนี่ล่ะขายของขายหยังอยู่นี่พี่น้อง บ้านอยู่กลางบ้านพี่น้อง นั่นก็สิรถก็สิไปซื้อมาไปดาวมาพี่น้องพู้น เพียบพี่น้องลาวมาใหม่ วางเงิน 8,000 พี่น้อง ดาว ผ่อนส่งงวดละ ทางนี้ก็สิเป็นหม้องขายของพี่น้อง กลางบ้านเขาก็สิเที่ยวมาอยู่หั่น เที่ยวมา เที่ยวมาซื้อมีนั่นมีนี่ มีนั่นมีนี่มี ต้มมีลาบมี ทอด มีทอดมีหยังมี เอาไปเบิ่งอาหารพี่น้อง มื้อนี้มีหยังล่ะ
เอาฝาก
พะโล้
จ้าจ้าจ้าไม่เป็นไรจ้า
พะโล้ไก่
ข้าวมามันหมด
ตัวนี้ผัดกะเพรา
มาหมดเลยจ้า
มันไข่ถุงละ 20
9 บาทมี 10จ้า
เห็ดเผาะบ่ทันมี แกง
ขอไปอยู่สองแม่
เห็ดเผาะอยู่ซ่องเมฆ ซ่องตะอู เจ้าไปแล้วบ่วานนี่ซ่องตะอู
ไปไป
คือจั่งได้ยินว่าอยู่วาน
โอ้ คอยไปแล้ว
นี่เห็ดเผาะมีแล้วบ่ เห็ดเผาะ
อ๋อ
เห็ดเผาะมีแล้วบ่
มีอยู่ห่างๆ เออ มีห่างๆ
หาบ่หรือเขาขาย
300 นี่ 300 นี่
โอ้ นี่ก็มี
เอาเลย
ถุงละ 10
ขอบคุณค่ะ
ข้อยกวาดกินโน่นไปหั่น 10 โต ตัวนี้ก็แกง
ยังเกาะ
ยัง นี่ก็พะโล้หมูคือกันนี่ ข้าวเจ้า ถุงละ 10
ยังมันมา สวย
คืนนี้ตกแฮงอยู่แน่เนาะ คืนนี้เนาะ
พรุ่งนี้มาแต่เช้าอยู่ตัว มาเป็นสาย ก็มันบัดอยู่ มันบ่บัดเลย มันเอามาได้ พรุ่งนี้มาก็มาเกี่ยวไปเกี่ยวเกี่ยว
จักหน่อยก่อน ว่ากินออกกินนู่นไว้ นี่เป็นช่วงเที่ยงนะ อันนี้ก็สิเป็นกลางบ้านพี่น้อง กลางบ้าน แล้วก็สิมาขายอยู่นี่ติ
เป็นโรคหยัง
ยามเช้า
โอ้ แล้วไปอยู่มาของพ่อเราอยู่
ยามเช้ายามแลง
ไปถามมาเลยจะไปหาหมอแล้วว่าไม่ถูกนะ
ไปนอน ไปกวดก็ให้นอน ย่างอยู่เขาก็ให้นอน เขากวดอาการ
มีก็มี พี่น้อง มี
เออ รถเราขี่มอเตอร์ไซค์ไป
วิ่ง คันวิ่งนี่ติ้งบ่ได้ ติ้ง
เล่านั่นก็ว่าสิบ่นอนได้เล่าได้ไล่ก็โค้ง
ย่างต่างๆ อยู่ได้บ่
จึงตั้งอีหยัง บัดไปฮอดโรงพยาบาลแล้วเอารถเข็นเอา ยุกเซาได้ล่ะ เส้นเลือดเท่านั้น แขนซ้ายหนึ่งยกบ่ได้เลย
โอ้ย เจ้าพ่อกันบ้านนี่เพิ่นก็ย่าง
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้ไปบ้านเรา ย่างอยู่ หาหมอก็ไม่จุ่มนะวะ
อันยายไล่แล้วว่า ย่างดีๆ แล้วก็ตอนเขาไปห้องตรวจนำหมอน่ะ บัดหมอไปตรวจแล้ว เรายกเซาได้
เป็นเกี่ยวกับหยัง
เส้นเลือดสมอง
เส้นเลือดสมอง
เคยเป็นอยู่
ดีบ่ดีปากเบี้ยว
โอ้ย เป็นมานี่โดนหลายแล้ว
ดีบ่ดีปากเบี้ยวแน่นี่
แล้วหันไปคัก
เก่าแล้วนะ
โอ้ แต่ก่อนก็ได้ยินว่าเป็นอยู่ในเนาะ เป็นบัดนี้อัน แต่ว่ามันหมอเขาก็เลยฉีดยาให้ เขาว่าย้านเส้นเลือดสมองเรามันแตก
เออ มันสิแตก
เขาก็ฉีดยาให้
โรคเก่ามันกำเริบเนาะ บางคนเนาะ โรคเก่ามันกำเริบขึ้นมาใหม่
หมอเขานอนโรงพยาบาลกันไปอนามัย เบาหวานก็ได้ 400
วาย
พอกันบ้าน
แม่เอ้ย
เออ น้อยๆ ก็มีเบาหวานหมออีหยัง
ขายยามเช้ายามแลง
ไปเตรียมของไปเลี้ยงบ้าน
เตรียมของไปเลี้ยงบ้าน
เบาหวาน เบาหวาน
ต้มหมูมันหยัง
น้ำปลาแดก น้ำปลาแดก
อัน 350 บ่ อันขวด
ถุงละ 10 ละ 10
กายมันเอิ้นอยู่ บ่เห็น ก็เลยกายมาเตรียม
ตลาดเช้า
นั่นกายไปใส่นี่ค่ะ นี่นาก็มีปลาด้วย
ยามเช้ายามแลง
เสียอะไรก็อยู่กับหา นาก่อน
ทั้งพุ้นก็ขายคือกันพี่น้อง ยามเช้า หม่องพุ้น หม่องรถเขาจอด พุ้นพี่น้อง หม่องจอดอยู่พุ้น ขายแหน่ มีกับซุอย่างซุแนว บ่ได้ย่างไปพี่น้อง เอ้ย อับอยู่ซะนี่
ก็เที่ยวพี่เที่ยวป่า
ถ่ายเขาเบิ่ง มันบ่ได้ถ่ายตาบุญพุ้นติ เขาถามว่าเป็นหยังคือบ่ลงคลิปให้เบิ่งแหน่ เป็นยามเช้ายามแลงเขาก็มาซื้อนี่ติ ถุงละ 10 บ่มีได้บ้านอื่นถุงละ 10 แต่อยู่บ้านเฮา
ขายมื้อนี้มื้อเดียว มื้ออื่นขายเช้า
เออ ของก็บ่แพงดอก คันแพงเขาบ่ได้เอามาขายดอก อยู่บ้านเฮาน่ะถุงละ 10 คันไปในเมืองก็ 30 ไปพระแก้วก็ 20
เออ เมนูหมูมื้อนี้ มื้อใดหมูมาว่าตะไคร้
ยามเช้ายามแลง
มันบ่มีดอกหลาเจ็ดตัวนะ
ก็สิเป็นทางเข้ามาแต่พู้นพี่น้อง แต่ทางใหญ่ก็สิมานี่ล่ะ ยามค่ำยามแลง ยามเช้ายามเที่ยง มีหยังก็มาขายอยู่นี่เบิดพี่น้อง ขายอยู่นี่เบิด ด้านข้างมีสองร้าน ร้านนี้ก็บ่ทันเปิด ทางนี้ก็เปิดแล้วนะ โพโลก็มี ไข่ก็มี หกลูก 20 แกงบักอือ หมี่ก็มี ถุงละ 10 เออ พี่น้องเอ้ย เบิ่งไปนี่ซะก่อนเด้อ บ่ทันมีแนวถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง มื้ออันนั้น
ไปตัว
ตื่นมาเช้าดึงดังดึงดังพี่น้อง
น้ำอันนั้นติมันเป็น
เออ น้ำโพโลกับน้ำอันเตียนมันคือกัน
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เบิ่งไปนี่ซะก่อน อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย กดหั่นกดนี่ ติดตามกระดิ่งพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีเฮ้ย สวัสดีครับ